คำรอหันนั้นคืออะไร เด็กๆทราบไหมคะ รอหันคืออักษรรอเรือที่เรียงซ้อนสองตัว และถ้าผสมพยัญชนะจะออกเสียงเป็นอัน เราจะใช้รอหันณเวลาใด เช่น 1. รอเรือ2ตัว หรือรอหันจะเปลี่ยนจากพยัญชนะกลายเป็นสระทันที โดยเราจะใช้รอหันที่เขียนไว้หลังพยัญชนะต้นที่ไม่มีรูปสระ โดยรอเรือตัวแรกจะทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ ส่วนรอเรือตัวหลังจะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในแม่กน ซึ่งจะทำให้เราอ่านออกเสียงอัน ตัวอย่างเช่นคำว่า กรรไกร บรรจง 2. เมื่อมีพยัญชนะตัวอื่นมาอยู่หลังรอหันเวลาอ่าน เราจะอ่านเสียงพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดตามนั้นทันที ตัวอย่างเช่นคำว่าสับมีพอพานเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กบ คำว่าพักมีคอควายเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กกคำว่าอัดมีถอถุงเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กดคำว่าทำมีมอม้าเป็นตัวสะกดสำหรับมอม้านั้นจะออกเสียงสระอำสระอำนั้นเป็นสระเกินออกเสียงอะบวกมอม้าจึงได้ออกเสียงเป็นอำ 3. ตัวสะกดที่อยู่ข้างหลังลอหันเมื่อมีเครื่องหมายทันตคาตกำกับอยู่ก็จะอ่านเหมือนเสียงที่มีแต่รอหันดังเดิมเพราะตัวการันไม่ออกเสียงตัวอย่างเช่น คำว่าคันคำว่าสวรรค์ คำว่าพระขันต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำที่ใช้รอหันคำอื่นๆกันบ้างนะคะหันษาอ่านว่าหันษาหมายถึงความรื่นเริงความยินดีพรรษาอ่านว่าพรรษาหมายถึงช่วงระยะเวลา3เดือนในฤดูฝนหรือที่เราเรียกว่าจำพรรษาซึ่งจะใช้กับพระภิกษุบรรยายอ่านว่าบรรยายหมายถึงชี้แจงหรืออธิบายเรื่องให้ฟังธรรมชาติอ่านว่าธรรมชาติหมายถึงสิ่งที่เกิดมีและเป็นอยู่ตามธรรมดาของสิ่งนั้นๆเช่นต้นไม้คนสัตว์ภาพภูมิประเทศพรรคพวกอ่านว่าพรรคพวกหมายถึงพวกหรือกลุ่มเดียวกันอัศจรรย์อ่านว่าอัศจรรย์หมายถึงแปลกประหลาดน่าพิศวงนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องคำลอหันกันไปบ้างแล้วนะคะเราลองมาช่วยกันสรุปและทบทวนกันอีกครั้งสิคะว่าคำรอหันเป็นอย่างไร รอหันคืออักษรลอเรือที่เรียงซ้อนสองตัวและถ้าผสมพยัญชนะจะออกเสียงเป็นอันเช่นคำว่าบรรยายบรรยากาศบรรจุบรรเลงบรรจง บรรจบ บรรทัด บรรทม บรรทุก บรรเทา ธรรมชาติ กรรมการ พรรคพวก สรรพสิ่ง คัน อัศจรรย์ สวรรค์ สร้างสรรค์ ต่อไปเรามาเล่นเกมทายคำรอหันอะไรเอ่ยกันนะคะ เริ่มได้เลยค่ะ